มรณกรรมของ โกรสกือแอรองอ ฟางเส้นสุดท้ายสู่วิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก 112 โกรสกือแอรองอ ชาวฝรั่งเศสผู้ถูกสังหารในเหตุวิวาทกับ พระยอดเมืองขวาง ข้าราชการสยามความตายของเขาคือจุดสิ้นสุดการเจรจาเรื่องเขตแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงระหว่างฝรั่งเศสกับสยาม และเป็นชนวนเหตุสำคัญให้ฝรั่งเศสเผยความก้าวร้าวในนโยบายล่าอาณานิคม จนนำไปสู่วิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก 112 แผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เป็นช่วงเวลาที่สยามผจญกับนโยบายล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก ฝรั่งเศสแสดงเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ที่จะผนวกดินแดนลาวให้เป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมอินโดจีน หลังจากพวกเขาประสบความสำเร็จในการยึดครองเวียดนาม อันนัมกับตังเกียและกัมพูชาไปแล้วบางส่วน ดินแดนลาวอยู่ภายใต้อิทธิพลของสยามมานาน หลังสิ้นสุดสงครามเจ้าอนุวงศ์หัวเมืองสำคัญที่คอยกำกับดูแลดินแดนต่างๆ คือหลวงพระบางแต่ฝรั่งเศสต้องการลาวทั้งหมดซึ่งหมายถึงดินแดนสองฝั่งโขงที่ปัจจุบันฝั่งซ้ายคือสปป.ลาวและฝั่งขวาคือแขวงไชยบุรีจำปาสักและภาคอีสานของไทยแผนของฝรั่งเศสคือเริ่มจากต้องเอาฝั่งซ้ายก่อน โดยเรียกร้องดินแดนดังกล่าวจากสยามในนามของเวียดนาม หรือรัฐบาลที่กรุงเว้ ในขั้นต้นฝรั่งเศสประสบความสำเร็จในการผลักดันกองทัพสยามออกจากดินแดน 12 จุไทย แม้รัฐบาลกรุงเทพมหานครจะอ้างว่าหลวงพระบาง ภายใต้กำกับกรุงเทพมหานคร เป็นเจ้าอธิราชของหัวเมือง 12 จุไทยก็ตาม ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลสยามกับฝรั่งเศสค่อยๆทวีความระอุเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1893 พุทธศักราช 2436 รัฐบาลฝรั่งเศสมีมติเป็นเอกฉันท์ในการปฏิเสธความพยายามในการพูดคุยเพื่อปักปันเขตแดนลาวซึ่งสยามถือไพ่เหนือกว่าเวียดนามในด้านประวัติศาสตร์ ทหารฝรั่งเศสจากตังเกียได้รับบัญชาให้ผลักดันกำลังฝ่ายสยามออกจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง โดยมีการปะทะกันเล็กน้อยตลอดแนวชายแดน ด้านฝ่ายสยามค่อยๆถอยร่นมาริมฝั่งแม่น้ำโขงสถานการณ์ส่วนใหญ่เป็นการคุมเชิงกัน กระทั่ง พระยอดเมืองขวาง สังหาร โกรสกือแอรองอ ที่แก่งเกียก เคงคี ท่าทีของฝรั่งเศสจึงเปลี่ยนแปลงไป ฝรั่งเศสอ้างความตาย โกรสกือแอรองอ รุกฆาตสยามสู่วิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก 112 ประวัติของโกรสกือแอรองอ กรอสกุริน ไม่มีบันทึกไว้มากนักทราบเพียงเขาเป็นผู้ตรวจการตำรวจชาวฝรั่งเศสและผู้บัญชาการกองทหารยวน ในปฏิบัติการผลักดันฝ่ายสยามให้ยอมสละที่มั่นในดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ด้านพระยอดเมืองขวาง ขำยอดเพชร เป็นขุนนางสยามเกิดที่นครสวรรค์ภายหลังได้รับราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย จึงถูกส่งไปเป็นเจ้าเมืองเชียงม่วน ในพื้นที่ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงซึ่งติดต่อกับดินแดนอันนัมของเวียดนาม ระหว่างการผลักดันสยามให้ออกจากบริเวณฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง พระยอดเมืองขวางพาผู้ติดตามเป็นทหารสยาม 18 นายไปเจรจากับผู้นำฝ่ายฝรั่งเศสเพื่อขอให้ปล่อยตัว ขุนอนุรักษ์ ผู้ช่วยของตนที่ถูกทางการฝรั่งเศสคุมขังจากเหตุการณ์ความขัดแย้งเรื่องเส้นเขตแดน แต่โกรสกือแอร้องอซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาณที่นั้นไม่อนุมัติคำขอดังกล่าวทำให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง มีการลั่นไกปืนในเหตุวิวาทคราวนั้น มีทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนายขุนวังของพระยอดเมืองขวางอีกราย ทั้งสองฝ่ายยิงตอบโต้กันอุตลุดมีไฟไหม้อาคารที่พักสุดท้ายทหารไทยเสียชีวิต 6 นายบาดเจ็บ 5 นายฝ่ายฝรั่งเศสและยวนในอาคารนั้นเสียชีวิต 11 คนและถูกฝ่ายไทยจับเป็นเชลย 5 คน โกรสกือแอร้องอถูกสังหารในที่เกิดเหตุ ฝรั่งเศสไม่พอใจอย่างมากต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มองว่าสยามลบหลู่เกียรติและศักดิ์ศรีของพวกเขาอย่างรุนแรง จากนั้นใช้มรณกรรมของผู้ตรวจการตำรวจนายนี้เป็นข้ออ้าง ส่งเรือปืนล่วงล้ำเข้ามาในลำน้ำเจ้าพระยา หันปากกระบอกจ่อมาที่พระบรมมหาราชวังในกรุงเทพมหานคร เพื่อบีบบังคับให้สยามเพิกถอนการอ้างสิทธิเหนือฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมด รวมทั้งเมืองหลวงพระบาง แม้อังกฤษโต้แย้งพฤติกรรมดังกล่าว ด้วยการสนับสนุนหลักฐานของฝ่ายสยามที่ว่า หลวงพระบางเป็นดินแดนของสยามมากว่าศตวรรษ จะมาละเมิดอย่างโจ่งแจ้งอย่างที่ฝรั่งเศสกระทำอยู่มิได้ แต่ฝรั่งเศสชี้แจงว่าปัญหามาจากทางการสยามไม่รับฟังเหตุผล และยังสังหารนายตำรวจฝรั่งเศสอย่างเลือดเย็น พวกเขาต้องได้รับความยุติธรรมจากข้อเรียกร้องอันชอบธรรมนี้ และถ้าไม่ได้ก็ต้องบังคับเอา สถานการณ์ได้เปรียบของสยามระหว่างการเจรจา โต้เถียง เรื่องสิทธิเหนือดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงจึงกลับตาลปัตรทันที เมื่อฝรั่งเศสล้มโต๊ะเจรจาและใช้เรือรบจบข้อพิพาท เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ค.ศ. 1893 ฝรั่งเศสยื่นคำขาดว่าเวียดนามกับกัมพูชามีกรรมสิทธิ์ในที่ดินฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง หากไม่ตอบภายใน 48 ชั่วโมงจะปิดปากอ่าวสยาม รัฐบาลสยามจึงยอมรับคำขาดนั้นเพื่อไม่ให้เกิดสงคราม และเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของชาวสยาม ตลอดจนชาวต่างประเทศในกรุงเทพมหานคร วิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก 112 จึงจบลงด้วยการที่สยามสละสิทธิและอำนาจเหนือฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงแก่เวียดนาม ฝรั่งเศส ส่วนวีรกรรมการต่อสู้ของพระยอดเมืองขวางได้รับการยกย่องจากรัฐไทย ดังจะเห็นอนุสาวรีย์พระยอดเมืองขวาง ณ ค่ายพระยอดเมืองขวาง จังหวัดนครพนม